อุ้ยมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วซอยจุรอบดึกพี่น้องเอ้ยคักขนาดคักขนาดบัดนี้ โอ้ยขอบพระคุณคุณพี่ดาลินหลายๆเด้อให้ค่าซอยจุมาอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ซอยอีกแล้วพุ่นน่ะมาในวันแก้วดวงสีก็ซอยตับบัดนี้
แม่น เฮ็ดซอยเพิ่นนี่
เปิดโธ่ พุ่นน่ะตับก้อนบักใหญ่เลย พูนน่ะ <coughs> อุ้ย คักคักคักซอยตับซอยตับ ตับใหม่ๆงามๆสดๆพี่น้องเอ้ย30 กีบก็มี ตับก็มา30 กีบก็มีเอาซอยมาบัดนี้เฮา ซอยจุพี่น้องจานเก่งเพิ่นซอยซีน มาในวันแก้วดวงสีซอยเครื่องในพี่ครับพี่น้องครับซีนใหม่ๆงามๆพี่น้อง เออผลน่ะยังดึบๆๆๆอยู่พุ่นน่ะเอ้ยคัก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  ซีนสดๆพี่น้องใหม่ๆเลย นี่ตับโอ้โถ ยังอีกก้อนหนึง คักแท้คักแท้ อ๋อโถ หลังจากที่ไล่สดแล้วพี่น้องครับ นะครับคุณพี่ดาลินนะครับแฟนคลับ FC ผู้ฮักแพงทีมงานวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนแห่งสปป.ลาวเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้ซื้อซีนมาซอยจุนะครับก็ขอบพระคุณเพิ่นอย่างสูงขอบพระคุณพี่น้องนำเด้อมื้อนี้เบิ่งไลฟ์สดนำกันจนจบนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็สิได้ไล่อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง นะครับอิหยังอันนี้นุ่มบ่นี่
นม
ป๊าดโถ่เฮ้ยจังได๋ลวกบ่ ไปลวกเนาะ
ห่อนมห่อนม
รวงนม ตัวนี้30 กีบตัวนี้ อ่ะมันสิสมกันตัวนี้เฮ็ดสุกเด้นมนี่กินดิบบ่ได้
แต่ว่าก็ขอโทษไปทั้งผู้ที่บ่กิน
แม่นแล้วสำหรับพี่น้องผู้บ่กินดิบเนาะเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับทีมงานเฮาก็ นี่ละอาหารอีสานบ้านเฮาว่าซั่นซะ นะครับพี่น้องทางสปป.ลาวเฮาก็กินคือกันพี่น้องทางอีสานเฮาก็กินคือกัน นะครับ เปิดก่อนแฮงงาม
ซอยจุจะเกิดดารินมื้อนี้
ซอยจุซอยจุอ๋อเถอะ มีดจานเก่งเราคือแน่นอนนะว่ามีดเราว่าจวดจวดเลย
ตั้งใจมาโดยเฉพาะตัวนี้นะ
ตั้งใจมาเลยทีมงานเฮาก็ได้กินนำกันเบิดสุขูสุคนพี่น้องนะครับ คุณเอื้อยเพิ่นจัดให้เฮาก็ได้จวดจาดกัน นะครับ ผู้น่ะตับเบิ่งที่ละพี่น้องเอ้ยใหม่ๆสดๆสวยๆงามๆเลย ทีมงานเฮาก็อยู่ครบเบิดจานกรอบ จาล้านแน่หัวหน้าเก่ง มานิวันแน่แล้วก็ บ่าวสวยโอ้บ่าวอันบ่าวตุ้ยพูนบ่าวสวยกำลังเล่นเพลงอยู่พุ่นน่ะ จานเอื้องก็นอนถ่ายอยู่พุ่นละเอาจานเล็ก อยู่ครบทีมครับจวดจาดกันคือเก่า สบายดี สบายดีพี่น้องบ่าวสวยซะแนวแล้วว่ะ ตัวนี้สิลวกเด้อตัวนี้เนาะ
ไม่ไปหา
ตัวนั้นก็ลวกเกินบ่นั่น
ข้าวคั่วยังบ่
เฮ็ดสุกบ่ โอ้โอ้เนี่ยโอ้มือต่ำกล้องอะ
เออมาเฮ็ดแก้
บักพริกผักหอมมาเดี๋ยวก่อนสิก้อยแจ่วให้น้ำปลามานำเด้อหัวหน้าเด้อ
ยกออกมาโลด
มาเสียดแจ่วให้แซ่บๆเลย เพียเด้ อูแล้ว
รู้แล้ว
โอ้อูแล้วเนาะเพียเนาะเพียมันต้องอูไม่ยังน่ะ
ฟ้า
แม่ไม่ยังคือยำบาบๆแล้วทั้งนั้น
ลองเบิ่ง
โอ้มีการลองเบิ่งพร้อม
ว่าสดหรือบ่สด
เออ
ผู้ตรวจการ
คอยขยากหูมีคอยคมอยู่บ่น
เป็นจังซั่นเนาะ
ผู้ตรวจการผู้ตรวจการ
ะ
ผู้ตรวจการ มา นี่ ตัวนี้เพิ่นสิเอาไปลวก อันนี้30 กีบแล้วก็ คันแทนา นะครับ สวยงามสวยงามมื้อนี้ซีนก็งามอีกแล้วพี่น้องเอ้ยซีนใหม่ๆเด้มันเลยงาม
ชี้เลือกเลยเด้
นะครับ เออซี่เอาโลดจังซี่ล่ะดี เอาตัวนี้ให้แน่เอาตัวนี้ให้แน่โลดนะคักเลย
แม่น ห่วยคันซื้อเราเลือกไปได้เขามาเอาเลย
นี่แหละมันคักเลย อ๋อโถ่ไอ้ล่ะนะเวลามื้ออื่นนำบ่นี่
อืม
เนาะ
เจ้า
คันกินบ่เบิดเอาเวลามื้ออื่นนำ
โอ้ยผมต้องเคยหมดก็ได้
โอ้ข่อยงามแต่ตับนี่แหละตับจังได๋มางามแต่มื้อนี้
ซอยลง
ทอดละห้าม
คักๆๆ
เสื้อของกินบ่หมดซอย
ซอยไปโลดเนาะ
มาแม่หัวหน้า
เออซอยไปโลดซอยไปโลด
เออซอยไว้ก็ดีบัดแล้วก็เฮาเฮ็ดเอง
ซอยไว้มื้ออื่นก็ฝากลาบเลย คันกินบ่เบิดว่าคันเบิดแล้วก็แล้ว นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็เอาแบ่งไว้ทันอันลาบว่าจัก
แม่น เกลือไว้น้ำ
นี่ ครับโอ้เอเล่ มาบ่าวกรอบมาเสียดเจียวให้เอาถ้วยมานำเด้อ บ่าวกรอบทองอันนี้จานเก่งเพิ่นสิเอาไปลวก แต่ว่าทาอัน
สวัสดีนะครับ
ทาเพียสุกก่อน นะครับ
เอาหอมมาอันกับใบบัก
โอ้ยงามหลายมื้อนี้ เอาซอยจุซอยแล้วก็กิน
ตอนแรกก็กิน
เออ ซอยแล้วก็กิน ตัวนั้นเพิ่นจะไว้ลาบพี่น้องเพิ่นแบ่งไว้ต่างหากเพิ่นจะไว้ลาบตัวนี้งามหลาย
ซอยไว้
ซีนงามหลาย ตัวจุก็จุตัวลาบก็ลาบตัวลวกก็ลวก นะครับพวกลางคนบ่กินดิบก็มีนะครับเพิ่นก็ลวกเอา นะครับโอ้ยสะออนตับเราพี่น้องเนาะพู้นเนาะโอ้ยงามหลายตับก็ดี คักแท้ๆคักแท้คักว่า
เด้งดึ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 ง
ลวกธรรมดาโลดจังมาจำแจ่ว
คัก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 ใส่ละเจียวมามาสีไหนมา คอยถนัดเฮ็ดเจียวได้คอยได้มาพี่มาพี่ นี่เจียวจัดลอยมาผักหอมมาจานส่วนมาโลด
โอ้ยโอ้ยมันสิตกนี่
เอาส่วนซะเลยหัวหน้า
มือฮุบไปโลด
เบิดค่อยค่อย
เออเอาใส่เลยเอาใส่เลย นี่ผักหอม
เที่ยวบ่น่ะ
เจียวเจียว
มันขี้เพี้ยบ่
เอาไปไว้
ขี้เพียเด้ โอ้เอาตัวนี้ออกบัดนี่ เอิ้นกันมากินพี่โลดเนาะมันจังบ่ได้ย้ายไปหม้องอื่น เออตัวนี้อันนี้ยังนี่เอาออกมาเอาเขียงออกซะนะเออเอิ้นคนมาบัดนี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อแล้วนะเด้อ
กินนมกินนมกินนม
เอานมเอาออกนี่นี่นมนี่ นมดิบผู้ใดกินเดี๋ยวนี้
บ่สิไปลวกสิไปลวก
ว้าย ลวกใส่หม้อนี่เด้อโอ้มีผักพร้อมใส่ละมามามา ใส่ละหัวหน้าอึ้งเจ้าเอิ้นมาเด้อเอิ้นมาเด้อหัวหน้าเด้อ
ติบขอมาเฮา
ทิพเขามาโอ้จ่าล้าน
นาราม
นาจ่าล้านเราบ่เอาคลิปเลยมื้อนี้ คือเอาแล้วบ่
เอามาเด้อ
อืม บ่ขมปานใดวะ บ่ขมเนาะ
เอามาพี่สิปรุงเลยมาจ้ะ
เพิ่นเสียดสุกอยู่เพิ่นเสียดสุกอยู่
มาไหม
เอาเข้ามาเข้ามา
อยู่พุ่นอะไรเอามาสิเอ็ดอันนี้
นี่พี่น้องมามาครับมา จวดน้ำกันเฮาบัดนี่
ดิบอัน
เอาใส่หม้อเลยตัวนี้
ก็ได้ได้เข้าหนึ่ง
เออตัวนี้ใส่หม้อแล้ว
นุ่มนุ่มนุ่ม บ่มีผู้ใดกล้ากินนุ่มดิบเลย
บอก
มันกินไม่ได้นุ่มดิบนะ
เอาเลย
เอามาพี่
นี่
นุ่มนะนะ
คนละนุ่มดอกอันนั้น
ขวดไม่ในนุ่มดิบนั่นเอามาใส่นี่
นุ่มมัน
โอ้ยพี่น้องไอ้คำนี่ก่อน
แสง
สลัดแต่บ่ขม
นออมนอนมนอนอดูดิ
สุดยอดสุดยอด
กินเลยมีแห้ง
นมหวาน
นมขาห้าวนมเพิ่น
ยอมใช้ในซีนหน่อยเรื่องเฮ็ดให้หัวหน้า
มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดบ่กินดิบก็กินสุกเอา อ๋อโถ่เสพเก่งมันก็ซอยคักแต่ว่า ตอนถือใจกันนะเลย
คมดีเนาะ
มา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  มื้อนั้นได้กินสุกบ่มื้อนั้น มาเลยมาเลย
เก็บเก่ง
บวงอยู่ไหนเนาะ
ผู้หากินสุกก็มี
อันนี้เตย
เขาบ่วงเนี่ย
โอ้ยขาขนาดพี่น้องเอ้ย
ขลุ่นหมอ
หมวก
อ่ะขออนุญาตบาดคำพี่น้องผู้บ่กินดิบเด้อขออนุญาตบาดคำหลายๆนะครับ โอ้สวดเอาเลยบ่เก่งมีมึงดู มีมาได้ค่าขนาดเลยว่ะ เอ้ยพี่
แล้วได้แต่บุญของที่
บักหอมบักหอม
เก่งอามันนะแม่บวงอย่าคนหมอ
มามามาโอ้บนได้คลิปแล้วตัว
ยำนั่นแหละ
ยำตอนใหญ่บ่ลูกพี่
เออมันใหญ่โพดเฮ็ดตอนใหญ่โพด
ครับครับเขามักจังซี่ล่ะ
เขาเฮ็ดตอนน้อยอยู่
ตอนน้อย
คอยเอาเขาหลาย
โอ้ยแม่นแล้วซั่นน่ะ
เอาเขาไม่เกินขนาด
แต่ละคำเก่าก็ได้โอ้ยลืมคำเก่าก่อน เอาดึกดึกดึกพี่น้องเฮา
กินเลยให้มันสุกเลย
บ่ได้กินแต่โดนแล้วตัวนี้
ที่โดนแล้ว
4-5มื้อละโอ้เฮียเฮียเฮียโอ้ย เออเออ อาหารสิงโต
ทำไมถึงอาหาร
กินดิบเลย
สิงโตบ่จีได้สิงโตบ่มีไฟจี
เสือได้ไปจี มันบ่จีมันหรอก
โอ้เอาใส่สีนี่นะติ เอาสีน้ำนี่ เออนี่เอา จานเคียงเพิ่นเอา โอ้ สุดยอดเลยคนสิงห์บุรีกินดิบพี่น้องเอ้ย บึบนี่บาดนี้คักบ่เจ้าคู่กันกับหัวหน้าเสียงเลยบาดนี้ดึกดึก
ซอยจุดิดัง
ดังทั่วโลก
อยู่เมืองนอกก็สิ
เขาเจ้ากระจูอยู่เด้
จูอยู่บ่
ถ้าเห็นอยู่ในคลิปเขาเจ้ากระจูคือกัน
เมืองนอกเด้
เมืองนอกกระจู
เออ
เพราะว่าคนไทยไปอยู่บุญหลายคือกัน
คนไทยคนลาว
คนลาวเขาไปอยู่บุญหลายคือกัน
แม่นๆๆ
เขาเจ้ากระจูคือกันเด้
ค่าจู
โอ้คำนี่ไหม
ตาตี คำตาตี
ใส่หอม
ทำไมเขาต้องคำตาตี
คำใหญ่เด้
ตามันต้องตาลุกๆขึ้นไงเพราะมันคำใหญ่
ซูชิบอก
อย่างนี้ไง เขาเรียกคำตาตี
เอาบังดูเนี่ยเฮ็ดแบบอันซูชิ ข้าวปั้นข้าวปั้น เอา
บวง
ข้าวห่อตับพี่น้องข้าวห่อตับ ไม่ ข้าวห่อตับอ่ะเป็นอาจารย์กวบสู่เขาเด้อ
เข้าไปได้
อีกข้ามก่อนสั่น
ตอนนี้ไงเนี่ย
กำลังเสียบ
จับตัวจวบเจ้าอ่ะ
โอ้ครับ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 
รวมคือรวม
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ แฟนคลับ FC คุณพี่ดารินนะครับที่สนับสนุนซอยจุวันนี้ให้ทีมงานนะครับหลังจากไลฟ์สดแล้ว
ใส่พักใส่พักครับ
เอาละคอยพ่อแล้ว จัดความพี่ได้พี่ได้คลิป ใต้คลิปใต้คลิป
โอ้คำใหญ่ซะหน่อย
บ้ากว่า สุดยอดครับ โอเคคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ให้ถามแน่
ถามว่า
ให้กับเต็มเนียงเลยวะ
ก็จะจบคลิปแล้วได้บัตรเนี่ย ขอบคุณเอื้อยหลายๆนะครับเด้อนะครับ
โอ้เต็มเนียงเลย
สุดยอดสุดยอดนะครับจวดจวดพี่น้องเอาเหงาบัตรเนี่ยเฮา
ผักน้อย
เอา
ยังบ่แล้วบ่
พอท่านแล้วดิ อีกคำหนึ่งก่อน มีบัตรเนี่ยเอาไปแล้ว